คัน งามวิไล งามวิไล สาวเอ้ยน้อง แม่คนดี มีแฟนหรือยังมีแฟนหรือยังแก้วตา พี่จะถามน้องอย่าบอกหน่อยได้ไหม ลินจ้าลินจ้าบอกหน่อยได้ไหม มีแฟนหรือยังบอกให้เข้าใจ ยังไม่มี อะไรนะ ไปจากแล้วหมดแล้วอันไม่สนใจว้าย ไปเอาแต่นกเชือกควักตัวกูให้มึงแล้วกูไม่เอาแล้ว น้องยังไม่มีแฟนเนื้อแน่นมาเปิดเผยเตยเอ่ยเตยตำเตี้ยรู้ไหม ว่าน้องจะเป็นเมียใครงามเอ่ยห้ามจริงๆนะหล่อนพี่แต่งงานกับบังอ่อน ได้ไหมได้ไหมไปบอกที่เทปมิวสิก นี่ไม่ใจหยิกแก้มหยอกก็จ้องแกคงไม่หลอกขันมาแกคงออกให้สำหรับรถแต่งงานขอผู้ใหญ่บ้านหมู่สามผู้ใหญ่สังเวียนน้ำใจงามเฮาที่กันใหญ่ใหญ่ ใหญ่ใหญ่น้องชูตัดจัดมาแล้วน้องอ้าเปล่าสัก800 ลูก ไอ้เรื่องนี้อ๋อเอ้ยใจมันผูกความรักอยู่ภายในช่องหลอกเรื่องขั้นนั้นถึงแม้ว่ามันจะไม่มีแต่ตามึงซ้อมก็ให้ดีก็พอใจกับขี้ได้เอาตากูหยอกให้มึงแล้วแกเว่าเพื่อนกูกูจะมีรัก ได้มาทักความรักที่จากใจลินเอ๋ยลินหันมาทางนี้ นะน้องนะน้อง นะน้องลินจ๋า นะหันมาแล้วนะตรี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  พี่มีข่าวดีรู้ไหมว่าข่าวดีอะไรอ่ะ พรุ่งนี้ช่อฟ้าก็ยก เราควรที่จะไปเราไปร่วมยก ช่อฟ้าเราตั้งศรัทธาอย่าให้สูญเราไปที่วัด เอ้ยบางปูป่ากูนไปเกื้อกูลกันไว้พี่จะจูงมือน้องครองมาลัยแล้วให้ความรักเราสดใส ไปกันนะแก้วตาคาตรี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  เตมึงติดกูที่รีบกันรูดกันรอบกูจะได้ตาย โอ้ลืมถามคนดีอะไรล่ะตอนนี้นายใหญ่อายุเท่าไหร่ละแก้วตา ฮะ บอกหน่อยที่จ้าหน้ามน อายุลินนี่แหละได้ตีกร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 ีแหม่มันนกกุ้มมัน อายุลินตอนนี้21ค่ะ ย อายุมาลิน21ค่ะ อายุของน้อง21ลินเอ๋ยมันช่างนา อายุมาลินได้21มันช่างนานาเอ๋ยมานาสวมแหวนเพชรให้เลือกที่เม็ดใหญ่ใหญ่ ใหญ่ใหญ่เราไปซื้อเพชรเม็ดงามแล้วพี่จะสวมให้น้องเอาทั้งแหวนทอง ก็จงได้แต่รักพี่ทองแล้วลองยิ้ม ในรักพี่ทองแล้วลองยิ้มให้มันอิ่มในใจ ใจ ยิ้มแล้ว คนนั้นก็ได้บาดใจ ลินเอ้ยลาก่อนนะเนื้ออ่อนคนดี ขอฝากดวงใจของพี่นี้ว่าจากใจถึงใจ เอ จ้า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  นางเอ ก็ยังไปจากมาว่านนี้เต็มมัน ก็ของคุณนั่นแหละแต่งไปจากเล่นมด ลินค่ะ หัวใจของพี่สี่ห้องให้เธอหมดแล้ว อะไรก็ไม่รู้ ลินรับไปด้วยนะ อะไรนะหัวใจพี่อะ ค่ะ อย่าเที่ยวปล่อยมันออกไปเดินกลางดนนะเดี๋ยวรถมันชนนะ อะไรอ่ะหัวใจพี่นั่นแหละ เลี้ยงดูมันด้วยนะตอนเช้าสาวข้าวกินนะ แล้วระวังอย่ามันขึ้นขี้บนควาย รู้สึกก็จะโปรดปรานพี่ทองจัดได้พ้นเลยนี่ ค่ะทุกอย่างเรียบร้อย ลาก่อนนะลินค่ะโชคดีนะจ๊ะค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ มรสุมแห่งความรักมันก่อตัวขึ้นใหม่ในอ่าวไทยเป็นที่เรียบร้อย มันกำลังจะเคลื่อนเข้าสู่ฝั่งหัวใจด้วยความเร็ว 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หลังจากนั้นทะเลเรียบมีคลื่นถึงเล็กน้อย โอ้ ตอดพื้นมันไอ้ตูม ตอดไอ้มิ้นด้วยตอดไอ้ตองไม้เสียใจนะเพื่อนตดทุ่มนะคุณดุมก็ไปเอง เป็นที่พอพระทัยหรือเปล่าล่ะพระเจ้าค่ะ เก่งจริงๆนะ แม่ก็ชมลินที่เขินเลยสวยอย่างนั้นปากอย่างนี้จมูกอย่างนั้น เฮ้ยศิลปิน มีกลอนดีเด่นถึงขนาดนี้เถอะเหรอ เธอว่ายังไงลูกมิลันในความรู้สึกของเธอ ไม่เกรงใจแม่นะผมจะเตะหน้ามันตั้งนานแล้ว บัดซบ เป็นศิลปินจะเข้ามาแสดงต่อองค์ราชินีต่อข้าผู้เป็นรัชทายาทมันก็พูดเกี้ยวพาราสีอยู่แต่มาลิน สวยอย่างนั้นสวยอย่างนี้ไอ้หน้าสัตว์ มึงเลยหวังจะมาแต่งงานกับน้องสาวกู ดูตัวเองซะก่อนดิยังไม่รู้ว่าจระเข้หรือมนุษย์ ไล่มันออกไปแม่ มันไม่มีความเคารพอะไรทั้งสิ้น ไม่เห็นมีชื่อแม่ไม่เห็นมีชื่อของข้าเลยสักคำเดียวพูดอยู่แต่มาลิน ทำไมพี่ทองไม่เอ่ยชื่อถึงองค์ราชินีล่ะ ลืมครับอ้าว พอมาลินยิ้มลืมมัด แต่มึงติดกูอยู่ที่ทริปมึงยอกง่ายแล้วกูลืมแล้ว ออกไปเดี๋ยวนี้นายสีไพร โถเสียหายหมดเลยเดี๋ยวนี้ ขอให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ช่วยเหลือข้าด้วยเถอะ คืออย่างนี้พระเจ้าค่ะเกล้ากระหม่อมไม่ต้องพูดอะไรทั้งสิ้นกัดสั่งออกไปเดี๋ยวสิลูกแหมมิลันก็เอาแต่อารมณ์น่ะ นายศรีไพรถ้าฝีมือขนาดนี้ยังไม่ถึงขั้นยังขาดความรอบคอบ คืออย่างนี้พระเจ้าค่ะเป็นครั้งแรกที่คณะของเกล้ากระหม่อมเข้ามาสู่ในพระมหานครอาจจะมีความผิดพลาดด้วยความประมาทด้วยพระบารมี ขอได้โปรดกรุณาให้ข้าพระพุทธเจ้าได้เบิกตัว ศิลปินอีกสักคนเนี่ยพระเจ้าค่ะ เพื่อเป็นการแก้ตัวใหม่ ฮะ ใครอ่ะ สีแก้วพระเจ้าค่ะ อ่ะลองดูอีกสักคนก็ได้โอ้ยสวรรค์ช่วยเราแล้วพี่ทอง ไหนไหนสีแก้วคนไหนนะจะแสดงอะไรนะคนไหนนะคะชื่อสีแก้ว ราวกับม่อมครับแสดงดีหรือเปล่าล่ะแค่เลยได้แล้วกับลูกศิษย์ป้อมอ๋อน่ะ นี่หนอจอตามจูมาเองจอต่อก็เราแล้วเรา เฮ้ยลูกศิษย์เราไม่ปลื้มครูหนังแลอยู่ไม่ปลื้มไป ถ้าว่ามีเวลาว่างป้าเข้ามาว่าจะน้ำตาสักปื้น เราเข้าใจนะไม่ใช่เข้าคอนะ แพ้หนาไม่ใช่แพ้หนากันแน่นกันแล้ว แล้วก็หม่อมขอเบิกตัวสีแก้วแสดง เป็นคนที่สองไปยัง เรากระหม่อมเฉอสีแก้วโอ้สีแก้วเหรอพระเจ้าค่ะ หัวแววดีนะรู้ว่าแล้วอ่ะ น้องชีพไฟกับพุ่มต้นไม้ได้รักคือรักเกลียดคือเกลียดโอ้พี่แก้ว มันเป็นโอกาสเดียวแล้ว แต่เราถูกจับตัวได้หรือเขาไล่เรากลับจะไม่รู้เสด็จพ่อนะ อดทนไว้ก่อน เอากันนั้น เรากระหม่อมชื่อที่แก้วพระเจ้าค่ะแสดงอะไรนะคะสีแก้วของเรากระหม่อมมันมีอยู่ช่องประเภท ถ้าศิลปินพื้นเมืองภาคกลางเรากระหม่อมรำลิเกได้ศิลปินพื้นเมืองภาคใต้นั้นแสดงโนราได้ โอ้ย นะไม่เคยเห็นมโนราเอามโนราดีกว่านะคะฉันอยากดูเดี๋ยวดิลินจะไม่รู้เรื่องหรอก เอาลิเกนั่นแหละดีแล้วฉันชอบ ถ้าปลูกปาล์มกับปาล์มไม่น้องถ้ายางกับยางยำไล่ซิ่งไล่แบบขึ้นมาถ้ากูรักษาตันหรือมันนักว่าก้อยอะน้อง ถ้าเรามีเทคนิค แต่ทำกัดกองก็ต่างเทคนิคกัดกองเทคนิคค่อยไปเรียนพาณิชย์นะ อยากได้มันนะ ลิเกใช้เวลานานเท่าไหร่นายสีแก้ว1 นาทีพระเจ้าค่ะ มโนรา1 นาทีเอาลิเกแม่เราได้ทอดเนตรก่อนมาลินจะดูนายสีทองไปแล้ว ถ้าพนันกับเกากระหม่อมจะก็กราบทูลเพื่อจะแสดงถวายเอาสิ ลิเกนั้นพระเจ้าค่ะมันไม่เหมือนกับอีแซวของนายสีทองก็มันไม่เหมือนกันสิเป็นคนละแบบแน่แล้ว พระแม่เจ้าข้าพระทัยก็ดีแล้วทำไมนะลิเก ลิเกปากต้องรองกรอนมือต้องออกรำท่าทางจับนั่นจับนี่เมื่อจมโจมจมนั่นจมนี่บางทีคราวกระหม่อมมาจัดต้องมาจับตรงนั้นตรงนี้ก็ข้ออย่าคิดว่ามิ่นพระเกียรติพี่แก้ว ต้องทำมันนั่นเลย จับยังไงนะ ตำไทยขึ้นโดมันพืชกลุ่มเลย ก็ปลูกลาดินถ้าใหญ่กินปุ้ย ทำไมเราจักลุยกับวินยอดกันล่ะ ยังไงเราไม่เข้าใจอ่ะยังไงนะกระหม่อมจะก็ยกเป็นตัวอย่างไปลองดูดิ เฮ้ยเสียงดีด้วยนะ นั่นพอขึ้นเกียร์หนึ่งครับ มายืนไกลๆมาลิน โอ้ยุพิน ลินจ๋างามเอ๋ยงามเหมือนดารา มันอย่างนางฟ้าแปลงร่าง กราบพระแม่มันลา มันอย่างแม่ป้ายิ่งใหญ่ หวัดดีผมมาซาบซึ้งพระทัยชื่นใจที่ได้เดินทาง กราบรัชทายาทมิลัน มาผูกพันด้วยเคารพ ลิเกนั่งลงนอบนบ เมื่อใดมาพบแสงสว่าง <laughs> สวัสดีลิเก แม่มันอยากได้กลุงเลยตายไปเลย ลิ้นเอ๋ยลิ้นน้อง แม่ งามสดใส นี่น้องสวมกำไล ราคาเท่าไรน้องนาง นั่นเนี่ยแบบนั้นเนี่ยแบบเดียวกัน ถึงแล้วกระหม่อมจับมือตื้อแค้นกับเผื่อจะจมกำไล จิ้มเปรี้ยวจิ้มหวานก็ตาโลเมื่อกันเลย นู่นปึ๊บพ่อลิเกไม่ต้องรำแล้วใต้ตอดมวยแล้วอ๋อไปตอดจองรุ่น ไม่เกี่ยวอะไรกับคุณเลยพี่ทอง อารมณ์เสียอย่าปล่อยให้เสียดิหันมาเคี่ยวชิเคล็ดดิเฮ้ย เสือกลบลังตายเลยเลย ไม่ทราบว่าจะทรง พระกรุณานุญาตไหมได้ไม่เป็นไรนี่ก็เรียกว่าศิลปะของการแสดงแต่ลิเกตกลงกันเสียก่อนพระเจ้าค่ะชมกำไลและมือไปจับแก้มไม่ได้นะ นั่นแสดงว่าเจตนาพระเจ้าค่ะกล่าวกับว่าเป็นเช่นนั้นก็ให้ตัดคอไปเลยถ้าจมกำไลก็จับกำไลถ้าจมตุ่มหูก็จับหูถ้าจมตุ่มน้อยก็จับตุ่มนั้นต้องเป็นอย่างนั้นตามบทตามกลอนพระเจ้าค่ะแล้วกูตั้งกินเม็ดรานนั่นแหละมาเรื่องไหม ป้าเดี๋ยวกูกินมาดีแล้วแต่ถ้ากูไม่ความโตไอ้กลิ้งเลยอย่าเรียกลงมา กินไปเลยไอ้บ้ากินเลยอะไรสักทีเล่า จะบ้าหรือไงพี่ทอง กูไม่ไปแล้วนี่ตับพวกนั้นกูกินเองอ้าว ทำไมเบียร์กินก็โยเจยเลยน้อง ถ้าปนันกาวกระม่อมก็เริ่มดีเกเอาสิเอาสิรู้สึกเสียงจะดีกรอนจะลื่นนะ ไม่ไหวครูเดี๋ยวก่อนนี่ครูหนังอยู่นี่ เฮ้ มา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 แม่มาชมลิเก ชีวิตจะสุขสำราญเราชวนกันนาเฮ วันนี้เรามีลิเกมาแล้วเด้มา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  เฮ โจเลงเก หำนามีโจเลงเก ให้นี่นามานี่ให้นี่นามานี่ให้นี่นามานี่สวัสดีเด้อสวัสดีตั้งใจแล้วนะเด็ดนะไงนี่นามานี่ ให้เลวังกาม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 าชมลิเก อะไรนะไหว้ครูครับรู้จักไหว้ครูนะครับเขาไหว้ผมครับ แต่เราฟังไม่รู้เรื่องนะเขาไหว้ครูเขาว่ายังไงอ่ะมันพูดตื้อตมากับมันว่าที่นี่มานี่ ถูกไหมเด็กที่นี่มานี่ บอกคอยว่ามันว่าไอ้นี่นามานี่ ไอ้นี่นามานี่ ไอ้นี่มานี่แปลว่าเรือบอกมันว่ามึงกันหน้าหมานี่ มันจริงก็ได้ก็เร็ว เอาต่อไปเลยลิเกพี่แก้วระวังให้ดีนะคุณใหญ่เกินเลยนะมองไม่ปลื้มมวยต่อยกันใต้บนเวทียำปลื้มอยู่ในกติกา แต่มึงอย่ายุ่งกับตับพวกนั้นนะไม่ปลื้มถ้ากูอีหมาเดินจ้ะ ว่าเอิงเอิงเอิงเอย สิบนิ้วนอม เนื้อเสียนมาวนเวียนนั่งไหว วันนี้ลิเก มุ่งหมายเข้ามา เมืองหลวง มาเจอพระเจ้าหลานมาลิน เออยินดี รูปร่างของเธอเป็นคุณสตรี ที่น่ารักน่าห่วง ยืนใกล้ๆได้กลิ่น ยุพินน้องชายเครื่องสำอาง ยี่ห้ออะไรน้องนาง ที่ตาที่แก้มเป็นพวง ไม่รู้อยู่อีหรือกวนอิม กอดคอดมชิมเสียก่อนนะ ว้ายจูบแล้ว ช้ำช้ำช้ำมันช้ำดวงหน่อย ไม่ว่ารักใครเพื่อนเอาเรียหมดแรกน้อยมากับเราเรายอมไม่ตรอนใจรถพอก้าวมาถึงในงานพอคนปลุกหลานมันกานี่หมดชวนเราเลยมันอังเฝ้าเราคนรักมันนี่ไอ้บ้าหยุดหยุด เรื่องอะไรของเองฮะ พอกันทีสำหรับอีแทว พ่อบอกแล้วว่าใช่ด้วยเชนจูทีไอ้พี่นี่ตายกูจริง มาลินนี่แต่จะบ้าหรือไงอะน้องมาลินถอพี่มิลันมันจูบลิ้นน่ะ มันจูบเครื่องสำอาง ฟังลิเกอยู่เพลินๆ ก็จูบเครื่องสำอางฉันฟังกลอนอยู่โดยตลอดเลยไม่เห็นมันจะจูบเธอตรงไหน จูบเครื่องสำอางลิ้นล่ะ ก็ใช่ดิแม่ว่าไง จูบเครื่องสำอางนะฟังอยู่ด้วยเนี่ย ก็ไม่ได้จูบเธอ ใช่ไหมลิเกครับ ลิเกกับลิเกกับคุณลิเกกับมานี่ก่อนกับมารับของรางวัลกับคุณลิเกกับคุณลิเกกับแม่ยกว่ากับ อย่าที่แม่มกับ อะไรมาด่าพ่อล้อแม่กันอย่างนี้ ลิเกนี่ไม่ยื่นดีกว่าบ้าได้ไปทบลิเกเร็วๆ ก็จูบเครื่องสำอางนะลิน จูบเครื่องสำอางแล้วทำไมลิ้นเสียวอ่ะ ครับเสียมาถึงป้อมป้าป้าป้า วิราจนผู้กรานตายอยู่หนูมึงมาจับได้เนี่ย เขาทำเพื่อประโยชน์เนี่ยมึงจะมายุ่งกับเขากัน ผมจูบเครื่องสำอางจริงครับ แล้วรู้เลยว่าลิ้นใช้ยี่ห้ออะไรอ่ะรู้ไหมจูบแล้วรู้หรือเปล่า สิ่งที่น้องเกลียดที่สุดฉันไม่เคยได้ใช้กวนอิมฉันใช้แต่ยูอีค่ะบอกเกลียดแล้วแล้ว จูบน้องมาลินหนึ่งที น้องทายูอีใจไหมค่ะ ชมตรงไหนก็ถามไม่ต้องจับไม่ต้องอะไรฉันจะบอกให้ บอกให้เร็วครับนะจ้า ตำรวจล้อมได้ปนนั้นเร็วว่ะยำได้แตกเหลือดพัก หาไม่ไร แก้วตา น้องสวมสร้อยทองหรือสร้อยเพชร สร้อยเพชรค่ะ ได้เลยได้คนเดียวแต่นั่นเลย ไม่เป็นไรเอาไปขัดสีใหม่เอาได้เฉียดนิดเดียวไม่บุก มาลินน้องสวมสร้อยเพชร ทั้งหมดกี่เม็ดละลินน้อง ใครจะไปรู้อ่ะอ๋อ แต่อย่างนั้นลิเก มานับลองว่าสร้อยของน้องเท่าไร เอามือลิเกเข้ามาจับ เราจะเริ่มนับสร้อยเพชร ว่ามีทั้งหมดกี่เม็ด นี่มันเป็นเพชรรุ่นใหม่ 1 2 3 4 5โอ้ยพอแล้วมันเสียว อย่าจับนานๆสิอ้าวใครเปิดตู้ให้หัวก้าวมาแล้วล่ะ เอ้ยวัน1 2 3 4 5ก็นับมาแล้วพองาม มีเพชรทั้งหมด33ล้วนแต่สร้อยเพชรเม็ดใหญ่ค่ะ ลินพรมเสือ คอว้าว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  มันเข้าไปเห็นประทุมทอง นี่แก ยืนมอง ท้องดอกใหญ่ๆขอเวลานอกสักประเดี๋ยว ลิเกไปเยี่ยวเสียก่อน คราวนี้มันเดือดร้อน มันเกิดความดันต่ำเร็วไว อ้าปากออกบอกลูก จะอยู่ไม่ถูกกับที่ คืนดื้ออย่างนั้นไม่ดี เดี๋ยวจะมีปัญหาใหญ่ มากราบแม่มันลา ก็มาด้วยความยากจน ลิเกร่อนเร่ นี่จะให้ลิเกเท่าไร ไปเลย5,000พอได้มาแล้ว5,000องค์รัตยาตินิรันดร์เจ้าขา ต้องได้กรุณาเอาไปอีก5,000ได้5,000ปลายใจ รวมกันแล้ว10,000พอสดพอชื่นนานๆ3 คืนเที่ยวห้องอาหารคราวนี้เบิกบานดวงใจ ลาแล้วคนดีจูบลาอยู่อีแล้วไป น้อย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  ชื่นใจและมีความสุข ขอโทษครับใครลุกกว่าเดิม เนี่ยเรื่องไอ้ต้องตายอย่างของนั้นมึงอย่าแทง ดอกเบี้ยกว่าของเรากูไม่ได้จริง กูได้ของกู นี่มันยอดจริงๆนะแม่นะ เป็นที่พอพระทัยหรือเปล่าพะยะค่ะแน่นอนเลยนายศรีไพร ไอ้สำหรับอีแถวของนายสีทองนั่นไม่ได้เรื่องนะ แต่ลิเกนี่กลอนมันลื่นมันไหลจริงๆแหมชมแม่ได้ให้ไป 5,000 ผมไงมัน 5,000 มันชอบจูบมาลิเกนี้ไม่รู้เป็นยังไงไม่ได้จูบเธอ คือเขาทำไปตามบทตามกลอนศิลปินศิลปะก็ไม่ถือกันหรอกไม่ถือกับต้นมันต้องแต่งทีเดียว ไม่ถือที่นั่นเป็นนี้ไม่ถือ มันจะ ทะเลพ้นสะท้อนมาทีหลังเห็นแล้วพอมาม่วงมดสะท้อนก็ออกทันทีแล้ว สะท้อนนั้น3 ลูก 5 บางท้องเฮ้ยสะท้อนพันมันนิ่มนิ่มนี่มึงอยากกลัวกูเถอะ ลิเกมานี่ นอกจากจะเป็นลิเกแล้วเมื่อกี้ว่าทำอะไรนะรำมโนราได้ เป็นศิลปินในราชสำนักของเราเสาร์อาทิตย์มาแสดงทุกเสาร์อาทิตย์นะ เราจะมีการให้เบี้ยเลี้ยงรางวัลทุกเสาร์อาทิตย์นะ น้องกับพี่แก้วผมฝันไปหรือเปล่าไม่ควันครับเขาจะได้สืบว่าเสด็จพ่ออยู่ที่ไหนเดี๋ยวจ้ะแต่น้องอย่างนั้นผมอย่างไรจริงเลยจะไม่ได้เดี๋ยวใจได้มาแล้วเครื่องแรมอย่างตุ้ย จำเรานี้นะ กูแต่งเก้เราเดี๋ยว เทบานก็ต่ำกว่าตอนกล้วยก้นก็ได้กับเทหน้าตาเหมือนเก้ครับ เราเหลือก็จะก้นเรามาแต่งเนี่ย ดูดิว่าใครมันเหมาะสมบ้าดูเบิกหน้าแหละทักปีก็เต้ต่อต้องกรอ กูอยากว่าจีตีไม้นำยางนะ คืออะไรก็ว่าป้าดูอย่านักเรียนแบบ ใช่แต่จูวิดบอลนี่ดูได้แปดแต่เลือดแต่กุ้งจูอาจจะตายอุ่นลังก็ได้ ตัวเกลือกับเรามั่งที่ปลาดุกเราหลวกซิบก็จริงแต่มันตายยากเว้ย จะไปทำไงนะอีกรอดีตาย เรากระหม่อมจะแสดงมโนราก็ไปเปลี่ยนเครื่องแต่งกายอย่างนี้นั้นเหรอพระเจ้าค่ะไปยืมโนราจูเตียงสักจุดก่อน แต่เราไม่รู้เรื่องนะนายศรีไพรมโนรานั้นก็ทำกันยังไงอ่ะ พี่ทองเข้าไปหน่อยดิคนนี้ไปจากเรากระหม่อมจะก็ อธิบายเกี่ยวกับเรื่องมโนราเรากระหม่อมเข้าใจครับอ๋อนั่นแหละค่ะแหมสีทองรู้หรือครับ ว่าใจพี่ทองสีโอ้ไม่ทราบว่าอยู่ที่ไหน ก็อยู่ที่เดิมนั่นแหละนึ่งเก่านึ่งอะไรทุกเราเลย ต่อไปนี้มโนราจะทำการไร่รำเพื่อเป็นการสาธิตนะครับคือเราขอเสนอมโนราแก้วน้อยอัศวินหัวมันหมกนะครับ ขอเชิญรับฟังและรับชมในบัดนี้เอาไว้ร้อยเลยห้อยแม่เต้าเล่ใบใจไปเลย โอ้แล้วว่าโอ้ โอ้ เสียงอะไรล่ะจ๊ะตอนนี้มโนรากำลัง ว่าหน้าฉากครับ เอาไว้เสียงว่าเลย ถ้าไปเป็นบทนางสาวเลยจะมีนางสาวผู้หนึ่งนะครับก็ผู้ชายไม่ใช่เหรอครับแต่มโนราที่เขาจะใช้เป็นบทนางสาวครับ รูปร่างลักษณะอย่างไรจะอธิบายในบทกลอนนะอ๋อในสีทองนี่เข้าใจนะได้เรา ไปเลยน้องไหวงามไหวนะฟังไปเลยไอพี่ทองเต้นทำไมเนี่ยอ๋อลืมครับลืม อยากก็เด็กสาวใช่แล้วครับมีนางสาวผู้หนึ่งครับ ผู้ชายสมมุติว่าหญิงสาวครับ ว่าไปน้องว่าไป ก็อยากเต้นติดตามมันไล่ครับขอโทษครับขอโทษ เจ้าก็ยิงซา หนัวที่ผิวก้าวดำปืด เขาว่ายังไงนะ หมายความว่ายังไงอ่ะ แม่มข้าวดำดำรื่นเรา ใหญ่กรอนมันแก้กันนะน้อง เดี๋ยวครับความหมายอยู่วักหลังครับ วักหลังหรือไม่รู้รู้ครับอยู่วักหลังครับ ยกก็ยิงเจ้านี่ผิวข้าวดำปืด อามลืดมึกตึดแต่มังบ่าวน้องอยู่มันงูบองลา หมายความว่าไงนายสีทอง โรราล็อกแล้วแล้ว อะไรอ่ะลวนกันดีว่าแล้วกัน รูปร่างเจ้าปีถ้าเกิดปีรากา เกิดปีรากาครับอายุ15นะปีหน้า16ครับออกด้นดำแล้วไปตกแล้ว รูปร่างเจ้าปีนูเกิดปีรากา อายุที่มาใช่ครับ15ครับปีหน้า16ครับ พอขึ้นปีหน้ามันก้าวงา13ออกไปไม่ตรงแม่มเอ้ย หลักเครื่องโรราว่าออกร้อยน้อง ว่านานข้าจานี่คนตั้งอามามเปิดวานกลามออกรำเจอ อาโยเหมือนแมงดากี้ควาย ใช่เรา นางเวอนาง ลูกบ้ารถออกไปจากที่ลูกรถตีบเดี๋ยวจะลมตับแม่เต้าลูกนะโดราย่อยออกแล้วนี่แหละติดลูกไว้ งอนว่า โอ้ เจ้างาม นี่แหละค่ะมโนรา
ครับนี่นะนี่ผมนี่เกล้ากระหม่อมหรือว่าโดราแก้วนี่เพียงแต่เป็นตัวอย่างโดราดีน่าแลนู้นก็รำดีว่าเลยครับ
โอ้นั้นเหรอ
ครับศิลปินพื้นเมืองภาคใต้
นี่แหละเป็นที่พอพระทัยหรือเปล่า
มันแปลกไม่เคยเห็น
วิ นี่อะไรเยอะแยะเลยเนี่ย
เครื่องปรุงโดราครับ
อ๋อนะ นี่ไม่ปวดเลยคะเนี่ยที่เอามาสวมมาใส่เนี่ย
ไม่ปวดครับ
โทษนะคะนี่อะไรจับได้
ได้แต่ก้อยโดรานู่นทองแดง แล้วก็ไปได้งั้นจังหวะไม่ชี้ยาที่กัน
ไม่รู้มันไม่บายใจกูมันไล่จริงแต่มันงุดงิดนี่มันปวดปลื้ม
น้องมียานใจมั้งครับ
ทำไมอ่ะไม่รู้มันปลื้มจำปวดรวดแล้วว่ามันไม่รู้
แล้วก็ไปขายเร็วมันจะมาเคยห้ามได้ สงสัยเครื่องมันไม่ดีบางต้องเปลี่ยนหัวเทียนไหม
นี่อะไรเลยคะเนี่ย
อันนั้นก็เรียกกำไลครับ
กำไล
ครับคือดูได้นี่ก็มีกำไลเวลารำมันเต็งครึบ
อ๋อเหรอ
ครับกำไลแค้น
กำไลแขน
ครับแต่บางติ้นก็เรียกว่าลอยแค้น
ทำไมไลแขน
คือต่างใต้ก็ตัดคำพูดให้สั้น
ก็กำไลนี่เหลืออะไรเฉยๆไม่มีกำเลยจ้า
ไม่มีครับ
ไลแขนแขน
แค้นมาโดรา
อ๋อเหรอไลแขน
ครับแต่บางติ้นก็เรียกแค้นลอย
แขนไลทำไมอ่ะ
คือก็เรียกจากแค้นมาเครื่องประดับ
อ๋อ ไลแขนและแขนไลนี่ความหมายเดียวกันเหรอ
ความหมายเดียว